สกัดสีจากธรรมชาติโดยใช้ต้นประดู่และต้นมะม่วงค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยว่ามันมีอะไรบ้าง ไปกันเลย วัตถุดิบของเรานะคะ ก็จะไปเสาะหามาเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นต้นประดู่แล้วก็ต้นมะม่วงของเรานะคะ หลังจากจุดไฟเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำนะคะน้ำมาใส่หม้อนะคะ ประมาณ 5 ลิตร หรือให้ท่วมของที่เราได้เตรียมมานะคะ โดยวัตถุดิบของเราก็จะมีผงคาร์บอเนต สารส้ม เกลือ แล้วก็วัตถุดิบธรรมชาติที่เราได้เตรียมไว้นั่นเองค่ะ หลังจากน้ำเริ่มอุ่นนะคะ เราก็จะใส่สารส้มลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็จะคนให้เข้ากัน แล้วก็จะใส่วัตถุดิบธรรมชาติลงไปนะคะ นั่นก็คือต้นประดู่ของเรานั่นเองค่ะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่เกลือลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวไว้ประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะ หลังจากครบ 5 ชั่วโมงแล้วตัวน้ำนะคะ ก็ลดลงได้กำลังดีเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะนำน้องนะคะ ไปกรองใส่ผ้า เราจะกรองน้องประมาณ 4-5 ครั้งนะคะ จนไม่ให้มีเศษต่างๆเข้าไปปนเปื้อนได้ค่ะ หลังจากกรองจนไม่มีเศษแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่ผงคาร์บอเนตนะคะ ลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็จะคนจนให้เกิดฟอง แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ หลังจากสีตกตะกอนจนได้ที่นะคะ เราก็จะมาตักน้ำสีใสๆออกนะคะ แล้วก็จะตักสีทั้งหมดนะคะ ใส่ในถาดบางๆของเราที่เตรียมไว้นะคะ
หลังจากนั้นเราก็จะนำเจ้าตัวสีธรรมชาติที่เราได้เทใส่ถาดบางๆไว้นะคะ ไปตากแดดทิ้งไว้นะคะ จนกว่ามันจะแห้งเนาะ
พอสีแห้งแล้วนะคะ เราก็จะนำน้องนะคะ มาขูดขูดออกให้หมดนะคะ แล้วก็จะเอาตัวสีนะคะ ไปบดให้ละเอียดนะคะ จากนั้นเราก็จะนำสีที่เราบดเสร็จแล้วนะคะ ไปกรอกใส่ถุงแล้วก็มัดให้มิดชิดพร้อมส่งค่ะ ส่วนของต้นมะม่วงนะคะ เราก็จะทำวิธีเดียวกันกับของต้นประดู่เลยนะคะ จากนั้นพอเสร็จแล้วก็นำน้องไปตากแห้ง แล้วก็นำน้องมาขูดใส่ภาชนะเหมือนกันเลยค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ